เตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับกับปุ้มปุ้ยตะลุยอวกาศนะครับผมวันนี้ผมจะพามาเล่น Way of the Qilin อีกแล้วนะครับผมทุนที่ 200 บาทนะจ๊ะทุนน้อยๆเลยจ้าวันนี้ 200 บาทนะครับ ฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม จะเริ่ม bet ที่ 5 บาทน้องไปเนาะไปจ้ะ bet 5 บาทก่อนนะครับผม แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับ เรา bet 5 บาทครับผม ดูซิจะปังไม่ปังจ้ะกับกิเลนวันนี้นะครับผมต้องลุ้นกับกิเลนวันนี้นะครับผมกับทุนแค่200นะครับ โอ้ทุนเล็กกระจิ๋วหลิวมาครับผม10 บาท50มาแล้วอ้าว scatter มาแล้วจ้าโอ้โหแถวว่างเพียบนะ ว่างเพียบเลยนั่นแหละครับผมมาแล้วครับผมได้มาครับ scatter 4ตัวนะครับผม ยังมี2ตัวหนึ่งอยู่ โอเคครับผม1 2ได้หมุนฟรี9ครั้งเริ่มต้นคูณ2ครับผมไปครับผม มาจ้ะ โอ้โหอีก5ครั้งครับผม คูณ3มาครับ18ครับผม คูณ5มาแล้ว อีก2ครั้งสุดท้ายจากคูณ5อีก1ครั้งสุดท้ายแล้วคูณ5โอ้โหไม่เงียบจังเลย scatter วันนี้โอ้โหได้มาเลยจ้ะ19 บาทโอเค นะครับเรา bet แค่5บาทเนาะโอเค มา bet 10 บาทจากคุณจานเราลุยนะครับผม ต้องลุ้นครับผม โอ้โหไม่แตกด้วยนะครับผม อะไรอ่ะโอ้โหมาครับผม โอ้โหทำไมกิเลนเงียบอย่างนี้วันนี้ โอ้โห อ้าว8มาจ้า อ้าว16มาครับผมอ้าวกิเลนมา3ตัว เอาทุนขึ้นมาครับผม182จ้า อ้าว3บาทจ้าสวยงาม เอาขึ้นมาโอ้โหได้มา209ครับผมไปกันต่อครับผม เอาขึ้นมาสิจ้าทุนเอาขึ้นมาสิจ้า นะครับกิเลนกินใจนะจ้าช่วงนี้นะครับผม พอดี3 บาทมาครับผม ปังๆครับผมเรื่อยๆครับผม ไปกันต่อครับผม เจมา4 บาทจ้าสวยงาม 36จ้าเคแตกสวยจ้าจังหวะนี้นะครับผม3ปลายครับถุงเงินA 40มาครับผม อ้าว scatter มาไหมนี่3ตัวแล้วอย่าขอให้เป็นเหมือนเมื่อกี้นะขอปังๆหน่อยนะไม่มาครับผมอ้าวมา5มา2ตัวจ้ากิเลนกับ scatter ว่างเพียบเลยนะ แถวรออยู่นะรออยู่นั่นครับมาแล้วโอ้55 บาทสวยงามกิเลนมา4ตัว เอาสิกิเลน โอ้โห72สวยงาม อ้าว5ตัวเลย ขออภัยจากมันจ๋าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผม ฝากเป็นคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หอมติด1กับ1เลยเหรอโอ้1หมดเลย9ครั้งต้นคูณ2ออกไปครับผม ครับผมเราต้องลุยครับผม โอ้ยทำไมทำอย่างนี้ อีก7ครั้งครับผมมาจากกิเลนกินใจจ๋า อ้าวมา3ครับ6 บาทมาเถอะ โอ้โหอะไรอ่ะ อีก2เคสุดยอดคูณ5 180อยู่จ้า มาจ้า มาสู้บอกกิเลนมานะครับผม นั่นแหละครับผมมาฟรี1ครับเป็น3ครั้งเหมือนเดิมจ้า2ครั้งเหมือนเดิมครับผม อีกสุดท้ายแล้วสุดท้ายท้ายสุดไม่มาครับผมโอ้โหไม่มาซะงั้นได้มา 186.50 โอเคเราปรับไปเป็น30ไปเมื่อเราลุยครับผม เราต้องเสี่ยงลุ้นดูนะจ๊ะ 1.50 12 บาทมากิเลน3ตัว โอ้โหไม่แตกด้วยโอ้โหไม่คู่แตกเลยนะครับผมโอ้โหกิเลนจ๋า เจ็บปวดรู้ไหมอ้าว3 บาทมาจ้า มาครับ30โอ้โหอะไรอ่ะ ปรับ bet ลงนะจ้างั้นน่ะนะครับปรับ bet ขึ้น bet ลงนะจ้า เห็นไหมโอเคปรับ bet ขึ้น bet ลงนะจ้าเพื่อนจ๋าเอามาครับ12มาสวยงาม โอ้โหไม่ต่อเนื่องเลยอ่ะทำไมทีเดียวนี้เป็นอย่างเงี้ย หรือมัน หน่วงไม่สบายเปล่า <laughs> นะ โอ้โหเคไม่แตกด้วยครับผมอ่ะไปครับผม เอา8.50 บาทเราเปิดเทอร์โบดีกว่าเพื่อนนะ10 10ไหมคู่10ไหม12 2ตัวกิเลนจ๋า โอ้แต่คู่เจ อ้าว3 4สวยงามสวยงาม เปิดเทอร์โบจ้าคุณจ๋าเราลุยครับเทอร์โบ เปิบอัพ โอเคมา2โอ้โหมาจากกระถางทำไมกระถางอ่ะกระถางไม่แตกแตกยากกว่าแล้วกระถางอ่ะ 12.50 มาสวยงาม5มากระถาง16 บาท มารัวๆรัวๆเร็วๆ3 บาทมา4 บาทมา2ตัว มาครับผม มา10 บาทมา2 บาทมา6 6มาจ้า มาจ้า7 8มา4มาจ้าโอ้โหมาครับผมจังหวะนี้ 1.50 มาครับผม ไหลมา2 บาทมา อ้าว4 บาทมาครับผม อ้าว2 บาทมาเลย1 บาทมา scatter มาไหมตัวเดียว scatter ตัวเดียวขอร้องแหละไม่มาอีกแล้วมา1 บาทก็มา มาจ้า โอ้โห12 บาทมา scatter มาไหมตัวเดียวตัวเดียว มาจ้า scatter มาแล้วของปังๆเลยนะ ปังๆเลยนะอย่าให้เป็นเหมือนเมื่อกี้นะ โอเคครับผมหมุนฟรี10 ครั้งเริ่มต้นคูณ2โอเคไปจ้า นะครับผม มาจากเปิดหัวสวย3เป็น9จีจ้า คูณ5ไป15จ้า มาครับ9อ้าวมาครับ7ครับผมคูณ7มาแล้ว คูณ7มาจ้าคูณ7อ้าวไปจ้า14แล้วคูณ9มา คูณ9ไปครับ 40.50 ครับผม คูณ11ไป88 บาทมาจ้า คูณ13แล้วจ้า คูณ13เหมือนกันครับผมมาจ้า คูณ15ไปครับ45จ้าจังหวะนี้มาครับผมไหลมาจ้า17 612สวยงามกิน2ตัว19 1,064 บาทโอ้โหกิน5ตัวแถวสวย5 บาทเองเหรอ105 บาทก็มา คูณ23มา23 1839ครับผมจังหวะนี้มาจ้า69ครับผม มา25ไปครับ 37.50 คูณ27มา27 27 27 4มา27ไปจ้ะ27ไป108 บาทครับผม free spin แตก1ครับผม อีก3ครั้งครับผม คูณ29อีก2ครั้ง อีก1ครั้งครับผม อ๋อมา 2,221.50 บาท 50โอเคนะครับผม เราต้องปรับ bet ขึ้นครับผม เป็น30อ้าวเปิดเทอร์โบเลยจ้าเทอร์โบเร่งด่วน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 ทางด่วน60มาแล้ว69มาแล้ว เอาซี่2880เร่งด่วนเร่งด่วน โอ้โหเร่งด่วนที่หาเลย3030นะโอเคเทอร์โบเร่งด่วน ทางด่วนมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ12มาสุดยอดอ้าว9มา12มาอีกแล้วกิเลนมาแล้ว21 บาท มาครับผม 64.50 เอาสิครับ18 บาทมา มาครับผม45มา ครับผม36มาจ้า อ้าวมาครับผมมาครับ scatter 5ตัวครับผม โอ้โหเยอะเลย นั่นแหละครับผมคูณ11เริ่มต้นคูณ2จ้าไปครับผมเรานะครับ อ้าวครับผม72มาสุดยอดนั่นแหละ3ปลายจ้า ฟรี1เป็น11ครั้งเหมือนเดิมจ้า ฟรี1นะจ้า18คูณ5ไป90จ้าครับผมโอ้กินเล่นกินใจมาครับผม นะครับผมฝากกดไลค์ครับผมกดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับกับตั้น ปุ้มปุ้ยตะลุยอวกาศนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังรับชมครับวิถีแห่งกิเลนนะครับผม แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับ ขอย้ำขอเตือนขอห้ามเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะ ไปครับโอ้27ไปคูณ17ไป459จ้าจังหวะนี้10 19ไปครับผม228ครับผม21มา โอ้โห1224ครับผมไปกันต่อครับผมอีก8ครั้งสุดท้ายแล้ว10แตกสวยนั่นแหละครับผม1260มาแล้ว นั่นแหละคูณ231794จ้ามาจ้าไหลมาจ้าไหลมา ไหลมาจ้า300จ้า โอ้โหได้มาจ้า3354ครับผม ครับผม 40.50 174มาครับผม16186ครับผม
ดีเจปุ๊กรีมิก
มาครับผม198ครับผม นั่นครับผม840มาแล้ว37โอ้โห1038ครับผม สะสมมาเท่าไหร่จ๊ะ6207โอเคครับผม กับ bet 30ปรับ bet เป็น50จากเพื่อนจ๋าเราลุยครับผมลุยกันต่อนะครับผม ไปครับผม bet 50นะครับเปิดเทอร์โบดีกว่าเนาะปั๊บปั๊บไปแล้ว เอา เปิดเทอร์โบจ้ะเปิดปั๊บโป๊ะปั๊บ10มา อ้าว240สวยงาม 92.50 415กิน6ตัวโอ้โหโอ้โห9307เทอร์โบดีดีดีอย่างนี้เองโอ้โห10055เอาสิโอ้เทอร์โบโคตรดี แจมไปจ้าเดี๋ยวผมปิดท้ายด้วยการซื้อ feature นะครับผมกันส่งท้ายนะครับผม <laughs> นะครับผม ไปต่อครับผม65มาจ้า30มาครับผม ฟีเจอร์มันรวนนิดนึงโอ้โหโอเคเพียบ1437มาจ้า4320มาจ้าเอาจ้า15มาแล้ว โอ้โหนะครับผมสุดยอดครับผม5947.50นะครับ20มา J มาJ45 มาครับผม scatter ครับผม3ตัวแล้วจะมาไหมตัวหนึ่งอ้าวมาจริงด้วยครับผม โอ้โห scatter เรามาบ่อยครับผมช่วงนี้ ของปังๆนะสาธุสาธุสาธุนะครับผม โอเคนะหมุนฟรี10เริ่มต้นคูณ2ไปครับผมเรานะครับ ขอปังๆเลยนะอ้าวเริ่มมาแล้ว free spin 1ครับผม นะครับ กินขนมปังสักครู่ครับผมมา เอ้ย750มา อีก6ครั้งสุดท้ายแล้ว มาจ้า สวยงาม30คูณ5 375ไปจ้า35ไปจ้า ไปจ้า540จ้า มาจ้าคูณ15 300 บาทจ้า1087.50นะครับผม อ่ะมาได้ฟรี1จ้าอีก1จ้าฟรี1จ้า มาอีก2ครั้งสุดท้ายจ้า อ้าวฟรี2กันเหรอโอ้โหแจ่ม นะครับ2ครั้งสุดท้ายแล้ว อีก1ครั้งสุดท้ายครับผม อ้าว570ครับผม ได้ฟรีอีก1ครั้งจ้ายังยื้ออยู่จ้ายื้ออยู่นะยื้ออยู่ยังไม่ยอมจบครับผม <laughs> ไม่จบ เห็นไหมล่ะมาจ้า420มาเห็นไหมล่ะมันไม่ยอมจบ23 2070มาครับผม25อีกแล้ว500ครับผมสุดยอด มาจ้า มาครับผม135ครับผม โอ้โหนะครับผม3125ครับผม เราไปกันต่อครับสะสมเท่าไหร่จ้าเอานิดได้หนึ่งอีกแล้วโอ้โหไม่ยอมจบด้วย <laughs> นะครับ มาหมดแล้วโอ้โหหมดแล้วครับหมดแล้วได้มาโอ้โห5460นะโอ้โหกับ free spin ครั้งนี้แจ่ม นะครับไปกันตรงผมปรับ bet เป็น100แล้วกันไปครับผม100 บาทครับผมตอนนี้นะครับ โดยการเปิดเทอร์โบด้วยครับเทอร์โบเร่งด่วนนะครับผม เร่งด่วนนะครับผมทางด่วนมาแล้วครับผม นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับกับปุ้มปุ้ยตะลุยอวกาศนะครับผมตอนนี้คุณกำลังรับชมวิถีแห่งกิเลนนะครับโอ้โหแตกสวยนั่นนะครับผมโอ้โหครับกิเลนแตกสวยนั่นนะครับโอ้โหกิเลนแตกสวยนะครับ อ๋อได้มา3565นะเห็นไหมนะครับผมกิเลนมันมาแรงช่วงนี้ เรา bet ที่100นะครับผมโอกาสที่จะปังๆก็มีเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ปรับ bet นะครับผม ขึ้นเรื่อยๆครับผมปรับไปปรับมานะครับผมกด bet มือสลับ bet auto นะครับผมเพื่อปรับเปลี่ยนหน้าจอของเกมนะครับ ไปต่อจ้า นะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับ ขอย้ำขอเตือนขอห้ามนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับ มาจ้า โอ้โหสุดยอดครับผม มาครับ25มาแล้ว80 20 <coughs> ขออภัยผม <coughs> อ้าว 2,200 บาทนะครับ มาเดี๋ยวผมปิดท้ายกันซื้อฟีเจอร์ได้ไหม 7,500 ไปจ้าลุยจ้าเรานะครับอ้าวโอ้โห5ตัว6 5ตัว6ตัวเหรอเฮ้ย โอ้แต่เป็น1 1 1เดียวเลยอ่ะโอ้โห1อย่างเดียวเลยไม่2 3บ้างแหละโอ้โหโอกาส6ตัวได้แค่9ครั้งเนี่ยโอ้โหเจ็บปวด ไปครับผม9ครั้งเหมือนเดิมครับผม มา400ไปจ้า คูณ7แล้วจ้าคูณ7 140กินเพียบเลยคูณ10เอา57,000จ้าโอ้โห โอ้โห โอ้โห57,000นะครับผม โอ้โห ดอกคอมโบอย่างนี้โอ้โห กิเลนเอาแล้ว กิเลนเล่นแล้วครับกิเลนเล่นแล้วโหดจริงๆครับกิเลนวันนี้ โอ้โหคอมโบหนักหนักหนักสุดๆนะครับตั้งแต่หัวม้วนมาโห58,000ครับผม270น่ะโอ้โห โคตรจะโหดนะครับผม ครับคูณ16ครับผมอีก6ครั้งครับคูณ16ไม่จ่ายแล้วเหรอ <laughs> หรือมันจ่ายหนักแล้ว เอาสิอีก3ครั้ง เฮ้ยไม่จ่ายจริงๆด้วย <laughs> หรือมันจ่ายมันหนักแล้วมันเลยไม่จ่ายแล้วเหรอ เล่นฟรีครับผมเป็น3ครั้ง เหรอ ไม่จ่ายจริงเลยเนี่ย เอามาครับเป็น3ครั้งเหมือนเดิมไม่จ่ายจริงๆเพื่อนดูดิ <laughs> ไม่จ่ายเลยนิ่งเลย เอามาอีกฟรีมาอีกเอาฟรีแต่ก็ไม่แตกเอาสิฟรีมาแต่ไม่แตกเอาสิ เห็นไหมล่ะไม่แตกจริงด้วย อีก2ครั้ง อีก1ครั้งไม่แตกจริงๆด้วยโอ้โหเอามาอยู่จ้า160ใน2560ครับผม โอเคครับเงินก้อนโตมาแล้วจ้า2560นะครับผมหมดแล้วจ้า กับการซื้อฟีเจอร์ครั้งนี้โอ้โหแจ่มนะครับผมโอเคนะครับผมสะสมมาเท่าไหร่จ้า6089 29.99ครับผมโอ้โหโคตรจะปังครับผมกิเลนครับวันนี้นะครับโอเคนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวก่อนนะครับหมูจากทุน500 บาทปั้นมาได้90สุดจริงๆนะจ้าจ๋าเพื่อนจ๋านะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับขอย้ำขอเตือนขอห้ามนะครับผม แล้วก็ฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามครับผม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม แล้วกลับมาเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกับปุ้มปุ้ยตะลุยอวกาศนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวผมสวัสดีครับเฮงๆปังๆนะครับผม